รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้ งานนะคะพี่จะเป็นคอปกลมแบบนี้นะคะ พี่และลายตรงนี้สวยมากๆนะคะ เป็นงานปักนะคะ ทั้งหมดเลยลายตรงนี้จะเป็นงานปักนะ แขนใส่สบายนะคะ เป็นแขนในตัวไม่ต้องกลัวเลย งานเป็นของสาวอวบค่ะ พี่ตรงนี้แต่งมุกสวยๆแบบนี้นะ เป็นมุกตอกแบบนี้เลยทั้งสองข้างค่ะ ส่วนชายเสื้อก็สวยมากๆพี่ดูนะคะ เป็นมุกตอกแบบนี้นะ แล้วก็แต่งลูกไม้นะ ขอบๆไม่ต้องกลัวคันนะ ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ พี่ ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ส่วนด้านหน้างานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะ จัดโปรพิเศษให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 175 ค่ะ ผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆด้วย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคุณเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีชมพูอ่อนนะลินินผสมฝ้ายให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าชมพูเข้มนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกชมพูเข้มนะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นเสื้องานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ปักแน่นๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้ายให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูเข้มนะคะ และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูอ่อนนะคะ พี่ดูนะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่อนนะคะ และสีนี้จะเป็นสีเข้มค่ะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้ งานนะคะพี่จะเป็นคอปกลมแบบนี้นะคะ พี่และลายตรงนี้สวยมากๆนะคะ เป็นงานปักนะคะ ทั้งหมดเลยลายตรงนี้จะเป็นงานปักนะ แขนใส่สบายนะคะ เป็นแขนในตัวไม่ต้องกลัวเลย งานเป็นของสาวอวบค่ะ พี่ตรงนี้แต่งมุกสวยๆแบบนี้นะ เป็นมุกตอกแบบนี้เลยทั้งสองข้างค่ะ ส่วนชายเสื้อก็สวยมากๆพี่ดูนะคะ เป็นมุกตอกแบบนี้นะ แล้วก็แต่งลูกไม้นะ ขอบๆไม่ต้องกลัวคันนะ ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ พี่ ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ส่วนด้านหน้างานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะ จัดโปรพิเศษให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 175 ค่ะ ผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆด้วย พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีชมพูอ่อนนะลินินผสมฝ้ายให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าชมพูเข้มนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกชมพูเข้มนะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นเสื้องานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ปักแน่นๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้ายให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูเข้มนะคะ และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูอ่อนนะคะ พี่ดูนะ ตัวนี้จะเป็นสีอ่อนนะคะ และสีนี้จะเป็นสีเข้มค่ะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ